ล้างมือเลยค่ะเกลค่ะ พี่ใจบ้านเลขที่อะไรอ่ะ ต้องไปยืนตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ก่อนทางนี้เลยค่ะสักแกนค่ะสักแกนค่ะ เข้ามาเลยค่ะ สามจุดหก
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งองค์กรปกครองท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นการเลือกตั้งเทศบาล ทั้งสามระดับนะครับทั้งเทศบาล ตำบลเทศบาลเมืองและก็เทศบาลนครทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็อยากจะถือโอกาสนี้ ได้ เรียนเชิญพี่น้องประชาชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านนะครับได้ ออกไปใช้สิทธิ์ นะครับเลือกตั้งกันนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็น หน้าที่หนึ่งของ ปวงชนชาวไทย แล้วก็ เป็นโอกาสที่เราจะได้ตัดสินใจเลือกผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเทศบาลเนี่ยเป็นองค์กรท้ององค์กรปกครองท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ของเขตเทศบาลใดก็อยากจะถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้อง ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับซึ่งเราเริ่ม จากเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ถือโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านครับ
การเลือกตั้งเทศบาลนคร
วันนี้เท่าที่ออกไปใช้สิทธิ์มาแล้วก็เห็นพี่น้องประชาชน เริ่มทยอยกันออกไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง ทั้งผู้บริหารท้องถิ่นคือทั้งนายกเทศบาล แล้วก็ทั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ พอผมเห็นบรรยากาศแล้วก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนตื่นตัวกันมากนะครับ ในวันนี้เพราะว่าพอเปิด แปดโมงเช้าเนี่ยก็เริ่มเข้าคิวกันตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ แล้วต่อแถวยาว ซึ่งบรรยากาศก็คิดว่าพี่น้องประชาชนตื่นตัว ในการเลือกตั้งนะครับในพื้นที่ ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียง กับการออกไปเลือกตั้งสมาชิก องค์การบริหารสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ คือท่านนายกอบจ เมื่อสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ก็ถือโอกาสนี้ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทำหน้าที่ ในการที่จะเลือกผู้บริหารท้องถิ่น เข้ามาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เขตปกครองของท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้การเลือกตั้งก็เริ่มแล้ว ก็อยากจะถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชน ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขต เทศบาลนะครับ ได้ ร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกผู้บริหารท้องถิ่นเลือกผู้บริหารเทศบาลในวันนี้ครับ